สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuikaaE Channel นะครับถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับปุ้ยจะมาพูดถึงรายการลดหย่อนภาษีต้นปี 2565 มีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับการยื่นแบบภงด91 นั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาคำนวณกันเลยนะครับว่าเราต้องเสียภาษีเท่าไหร่กันบ้างนะครับเราก็ตั้งด้วยรายได้ทั้งปีของเรานะครับคิดจากปีที่แล้วก็ได้นะครับแล้วก็ลบด้วยค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็ ค่าลดหย่อนต่างๆแล้วก็ลบด้วย 150,000 บาทแรก เขาไม่คิดภาษีได้รับการยกเว้นนั่นเองนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเช่นนะครับเรามีรายได้ 350,000 บาทต่อปีนะครับ แล้วก็ลบด้วยค่าใช้จ่ายส่วนตัวเท่ากับ 60,000 บาท ประกันสังคม 9,000 บาทแล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพอีก 10,000 บาทลบด้วยค่าลดหย่อนพ่อแม่คนละ 30,000 บาท ถ้าใครมีพ่อแม่ที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไปแล้วนะครับก็สามารถลดได้คนละ 30,000 บาทรวมเป็น 60,000 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ลบด้วยสุดท้าย 150,000 บาทแรกเขาไม่คิดนั่นเองนะครับเมื่อเราทำการบวกลบออกมาเรียบร้อยนะครับเราจะนำเงินส่วนที่เหลือนะครับก็คือ 61,000 บาทนะครับไปคิดคำนวณภาษีนั่นเองนะครับซึ่งฐานภาษีที่เราจะต้องเสียนะครับก็เท่ากับ 5% นะครับ เมื่อคิดเป็นจำนวนเงินออกมาก็จะอยู่ที่ 3,050 บาทนั่นเองนะครับสำหรับการคิดอัตราภาษีแบบขั้นบันไดนะครับ0 บาทถึง 150,000 บาทแรกนะครับได้รับการยกเว้นที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับแล้วก็ 151,001 บาทถึง 300,000 นะครับคิดที่ 5% 301,000 บาท ถึง 500,000 คิดที่ 10% 501,000 บาทถึง 750,000 คิดที่ 15% 750,001 บาทถึง 1 ล้านคิดที่ 20% 1 ล้าน 1 ถึง 2 ล้านคิดที่ 25 แล้วก็2 ล้าน 1 บาทถึง 5 ล้านคิดที่ 30% มากกว่า 5 ล้านขึ้นไปคิดอัตราที่ 35% นั่นเองนะครับเมื่อเราทำการคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าเราต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะครับเราก็ มาดูส่วนที่เราจะลดหย่อนเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีค่าลดหย่อนทุนประกันเงินออมแล้วก็การลงทุนนั่นเองนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตสามารถหักได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับแล้วก็กองทุนรวมเพื่อการออมพิเศษ SSFX นั่นเองนะครับลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน 200,000 บาท แล้วก็กองทุนรวมเพื่อการสำรองเลี้ยงชีพ RMF สามารถลดหย่อนได้ไม่เกิน 15% ของเงินได้นะครับหรือไม่เกิน 500,000 บาทนั่นเองนะครับถ้าเราไม่อยากเสียภาษีเยอะนะครับเราก็ทำการซื้อไม่ว่าจะเป็นซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีกองทุนรวมส่วนเอกสารที่ใช้ในการยื่นแบบภาษีนะครับก็จะมี ไปหักภาษีหน้าที่จ่าย 50 ทวินั่นเองนะครับ อันเนี้ยทาง HR จะเป็นคนให้มานะครับ แล้วก็รายการลดหย่อนภาษี เช่น ค่าอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดานะครับ แล้วก็เอกสารประกอบการลดหย่อนภาษีเพื่อการลงทุนนะครับ เราเวลาเราซื้อกองทุนนะครับเขาก็จะมีใบกำกับภาษีให้เรานะครับ เพื่อให้เรามานำมายื่นลดหย่อนภาษีนั่นเองนะครับ แล้วเราทำการยื่นลดหย่อนภาษีได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็คือ1นะครับไปยื่นที่กรมสรรพากรโดยตรงเลย หรือว่า ยื่นออนไลน์ผ่านเว็บของกรมสรรพากรนะครับ หรือยื่นผ่านแอปพลิเคชัน RD Smart Tax ได้เลยนะครับสำหรับPuikaaE Channel ก็ขอจบคลิปเตรียมตัวลดหย่อนภาษีปี 2564 ของต้นปี 2565 เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ